ใครเคยมาร้านนี้ที่เชียงราย เดี๋ยวต้าพาชิมพามาที่ร้าน mae mae n'the twenty-four Cat Second Floor Coffee Shop ร้านอื่นเขามีแต่แมวหนีคน ร้านนี้แมวรุมคนจ้า พอเปิดประตูชั้นสองมานะคะ ก็จะเห็นแมวต้อนรับกันมาแบบนี้เลยล่ะค่ะ บอกเลยว่าที่นี่แมวเยอะมาก เรียกได้ว่าแมวแต่ละตัวเนี่ย entertain เราชนิดที่เรียกว่าเป็นเด็ก เอ็น วี ไอ พี เลยจ้า เขาจะมีแมวหลากหลายสายพันธุ์นะคะ พอมาถึงเขาก็จะมาลุมนั่งตักเราแบบนี้เลยค่ะ แมวแต่ละตัวก็อ้วนท้วนสมบูรณ์น่ารักกฎกติกาของที่นี่นะคะ เขาก็จะไม่มีค่าบริการ แต่เขาจะให้สั่งเครื่องดื่มคนละหนึ่งเมนู ซึ่ง ห้าสิบ บาทขึ้นไป ล้างมือก่อนจับน้อง ห้ามถ่ายรูปใช้แฟลชห้ามดึงหางลากจับน้องแรงๆ ไม่นำอาหารจากภายนอกเข้ามาค่ะกฎกติกาเขาก็มีเพียงเท่านี้ราคาเครื่องดื่มก็จะเริ่มต้น ห้าสิบ บาท มีทั้งพวกกาแฟชาและอิตาเลียนโซดาจ้า ร้านเขาเปิดตั้งแต่ เก้าโมงถึงทุ่มครึ่งเลยนะคะ ใครอยากมาให้รีบมาเลยจ้า บอกเลยว่าคาเฟ่นี้แมวรุมมากๆการร้านขนส่งเก่าอยู่ตรงนู้น ร้านเขาอยู่ตรงนี้อยู่ชั้นสองของร้านหมอฟันจ้า มีร้านอื่นแนะนำเม้นมาบอกด้วยนะ